วันนี้นะครับ วันนี้วันครอบครัวครับ มากินชาบู พาย่ามาด้วยครับ โอ้พี่เอิร์ธแม่งก็ อืมหล่อเฟี้ยวเลยวะ แต่สู้คนนี้ได้เปล่าวะ เฮ้ยดูหน้าหน่อยดิ เฮ้ยหน้าเต็มหน่อยหน้าเต็มหน่อยหุย เฮ้ยได้พ่อมาเต็มเลยวะใช้ได้ใช้ได้ เฮ้ยนี่ก็ได้พ่อมาเต็มเหมือนกันวะ ขนุนสวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับก่อนเร็ว วันนี้หนุน วันนี้หนุนมาหาใครบอกเลย ฮะ โอ้โหไม่ตอบเลย สำหรับตัวเรา อืมวันนี้วันนี้อาหารน่ากินมากครับชาบูครับ ชาบูชาบู <coughs> คนเยอะมาก อาหารรสอร่อย น้องหนุนน้องหนุนกินอะไร อร่อยไหม ตอนนี้อยู่ชั้นอะไรแล้ว น้องหนุนอยู่ชั้นอะไร เรียนเรียนอยู่ที่ไหน เรียนอยู่ที่ไหน น้องหนุนเรียนอยู่ที่ไหนตอบพ่อก่อน ไม่รู้อีกอะ
เอาไปไป
ตอนนี้กินไปแต่เฟรนช์ฟรายอย่างเดียวนะ
ตอนนี้มี
ย่าไปเอาอะไรมา ย่าไปเอาอย่างมา ไปเอาอย่างมา เฮ้ยมด วันนี้ก็ถือว่า happy birthday ให้พี่โต้นะ ก็เลี้ยงให้ละ หันหน้ามาดิ หันหน้ามาตรงๆหน่อย แม่คู่หน่อย อืม
Happy birthday ล่วงหน้า
วันนี้มันเลี้ยงถือว่าเลี้ยงวันเกิดโต้ครับ
ไม่เอาโตจะกลับไปกิน
เจ้ามือต้องจ่าย วันนี้ใครเป็นเจ้ามือ
แสดงเยอะมือนะ
เสื้อแดงเป็นเจ้ามือครับ เฮ้ยมด ไล่สดว่ะ คนดูเป็นหมื่นวะนะแม่ คนดูเป็นหมื่นวะเนี่ย โอเคครับ